สวัสดีครับทุกท่าน คุณยายมีอะไรเนาะนี่ คุณยายเรียกนะทุกท่าน คุณยายพี่บ่าวนะฮะ ส่องไฟมาเลย มีหยังเนาะ โว้ ปาดโท สองมือเลยบอกบัดนี้ ว้าโท
เอา ส้มผัก
โอ้ สองมือ เอา จะได้แล้วเนาะบัดนี้ เอา
เฮ็ดบ่ได้บัดนี้
เอา เดี๋ยวค่อยไปวางอยู่นี่ก่อน <laughs> สองมือ อ่ะ
ยายจะมารีบกลับกินข้าวนี่
ว่าคุณยายกินแกงขี้เหล็กบ่วันนี้
เออ
โอ้โห
ส้มผักหนูคุณได้ให้นั่นแหละ
โอ้ ขอบคุณหลายๆ
จ้า เจ้าเป็นหยังลูก
โอ้ โอ้ ใส่อันนี้ด้วยนี่เนาะ
ไข่มดแดงด้วย
ของดีนะทุกท่าน เอา ใส่หนัง ใส่เนื้อ ใส่หยังครบ ไข่มดแดง โอ้โห ของดี เออ มันอร่อยอยู่แล้วล่ะ อ่ะ วันนี้ก็มีแม่พี่บ่าวนะ แบ่งส้มผักแล้วก็แกงขี้เหล็กนะทุกท่าน แล้วก็มีแม่ผมเนี่ยแบ่งนึ่งปลามาให้นะฮะ วันนี้เมนูแบบเยอะเลย คือเมนูแบบ โอ้ ร้อนเฮ้ย โอ้ ร้อน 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 เดี๋ยวให้ FC ดูเมนูของแม่ผมนะ นี่ เมนูแม่ที่ผมแบ่งมาให้ นี่ ปลานึ่งนะทุกท่าน ปลาช่อนตัวใหญ่นะ นึ่ง อันนี้ของแม่ นี่ของแม่พี่บ่าว สองอย่าง โอ้โห กับข้าว คือตอนแรกเราบ่นๆ ว่าไม่มีกับข้าว วันนี้กินข้าวกับลูกชิ้น <laughs> พอดีว่าไปซื้อลูกชิ้นมา แล้วก็ซื้อปลาหมึกปิ้งมานะ ไม้ละ 10 บาทนะครับ ก็เลย เอ้ย วันนี้คงไม่มีกับข้าวแล้วนะ เราก็เลยกะว่าจะกินลูกชิ้นนั่นแหละใส่ข้าว แม่โชคดีมากเลยนะ แม่ผมก็แบ่งนึ่งปลามาให้ แม่พี่บ่าวก็แบ่งสองอย่างเลย <laughs> โอ้ ขอบคุณมากนะ กับข้าวนี่แหละ อยู่บ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ย มันมีดีตรงนี้นี่แหละ แบ่งปันน้ำอกน้ำใจกัน เดี๋ยวใส่ในตู้กับข้าวไว้ก่อน เดี๋ยวหมามันขึ้นมางับ ไม่ทันระวัง แหม สองตัวนี่แหละจะงับนี่ เออ สองตัวนี้เผลอไม่ได้ รอก่อนหมาน่ะ เข้าใจหรือเปล่า ฮะ หนูหิวเหรอ ทำไมอ่ะ หนูเขียนคิ้วข้างนึงเหรอ ไอ้หลงอยากได้คิ้ว คิ้วเหรอ ฮะ โอ้ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็มีกับข้าวแล้วนะพี่น้องเอ้ย โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ